ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เพื่อไทยก็แสดงท่าที ไม่เป็นแนวหน้า
อืม
ไม่เป็นแนวหน้า
ก็
หลังจากเรื่องรัฐธรรมนูญแล้ว
อะฮะๆ
ก็เป็นเรื่องนี้
ใช่
ที่ไม่ได้ผลักดันใน ลักษณะของร่างครม.
ก็พูดง่ายว่าเอาทำตัวเองอยู่ใน safe zone ไว้ก่อน
ใช่
ใช่ไหมคะก็บอกว่า
นี่คือรัฐบาล safe zone
การ สิ่งที่ดำเนินไปในสภาเนี่ยคือร่างของรวมไทยสร้างชาตินะของพรรคประชาชนนะเพราะงั้นอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อไทยเราไม่ได้เป็นทัพหน้านะ <chuckles> เราไม่ได้เป็นหัวหมู่อะไรประมาณนี้
ใช่ ซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ เยอะเหมือนกันจากคนที่อาจจะอยู่ในฝั่งของที่เคยเรียกตัวเองว่าฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยนะ
อืม
เขาก็มองว่า ทำไมเพื่อไทยถึงไม่ผลักดันเรื่องนี้ ทั้งที่ในอดีตเนี่ยแกนนำมากมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็มาจากยุค 16 ตุลาเอ้ยขอโทษค่ะ
อืม
ยุค 14 ตุลา แล้วในยุค 14 ตุลาเนี่ยคนเหล่านี้เคยโดนคดีหนักกว่านี้อีก
อืม
นะ ก็มีอย่างทางไอลอเขาก็ไปรวบรวมมานะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยหลายคนน่ะ
อ่า
เคยโดนคดีอะไรกันบ้างในตอนที่เป็นนักศึกษา
ก็วันนี้ก็ เป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมก็คนหนึ่งละสหายใหญ่
ถูกต้อง แล้วในวันนั้นเนี่ยก็ได้รับการนิรโทษกรรมทั้งหมด
นะบิ๊กอ้วน อืม
ซึ่งบางทีก็รวมคดี 112 ด้วย แล้วบางคดีก็รวมคดีที่หนักกว่า 112 นะ
อืมอืม
คดีโอสมัยนั้นเอาเป็นว่าเขาไม่ได้ทำแต่มันตั้งข้อหากันหนักนะ คดีฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในสมัยนั้นก็ตั้งข้อหากันในระดับนั้นเลย
อ่าฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็นิรโทษหมด ก็เลยพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็จะถูกตั้งคำถามว่า
อืม
อุดมการณ์แบบนั้นมันไม่อยู่แล้วหรอ
อืม
แล้วจริงๆแล้วไอ้เรื่องคดี 112 เนี่ย สมัยคนผู้ชุมนุมเสื้อแดงเนี่ยจำนวนมากเนี่ย ก็โดนคดีนี้
อืม
แล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังมีสีแดงอยู่แค่ในโลโก้หรือเปล่า
เออ ทางด้านของคนที่เขาเคยอะไรเขาก็บอกโอ๊ยมันอดีตมันสถานการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์มัน ต่างกรรมต่างวาระมันคนละ ห้วงเวลาแล้วนะมันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะวันนี้คนเรามันต้องลืมอดีตนะถ้าจะต้องทำให้ประเทศเดินหน้ามัวแต่มา
<chuckles>
เอาอดีตค้ำคอกันอยู่ก็เดินไปไม่ได้อ่ะเขาก็ต้องตอบแบบนี้ใช่ไหม นะ
น่าสนใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงตอนอภิปรายเนี่ยจะยังไง
อืม
เพราะว่าเขาต้องอภิปรายทุกๆร่างที่เสนอเข้ามา โอเค รวมไทยสร้างชาติมาแนวนี้เพื่อไทยไม่เสนอ
อืม
พรรคประชาชนเนี่ยเสนอรวมนะคะ มีร่างของภาคประชาชน
อืม
อันนี้แน่นอนรวมแบบชัดๆ พรรคของพรรคประชาชนโบยังจำไม่ได้ว่าเขาเขียนลักษณะไหนนะ
อืม
แต่ของร่างของที่ประชาชนยื่นเข้าไปเนี่ย อันนี้รวมแน่นอน แล้วก็ร่างของอีกพรรคหนึ่ง เข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพรรคครูไทยหรือเปล่า
อ่าใช่
น่าจะเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกับของรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ สี่ร่างคือมีของพรรคประชาชนรวมไทยสร้างชาติ ของรวมภาคประชาชนแล้วก็
ของภาคประชาชนก็จะนำโดยศูนย์ทนาย
พรรคครูไทย4ฉบับ
ค่ะ ก็น่าสนใจว่าถ้าได้อภิปรายนะถ้าไม่แบบว่าเลื่อนอันนี้ออกไปพร้อมกับคาสิโนนะถ้าได้อภิปรายเนี่ยจะอภิปรายให้เหตุผลกันยังไงกับการที่รวมคดีอะไรหรือไม่รวมคดีอะไรเพราะอย่างที่คุณธนากรพูดเนี่ยบอกว่าต้องยึดความถูกต้องด้วยเนี่ยแล้วในขณะที่กลุ่มคนที่ทางรทสช.เขาก็น่าจะพยายามผลักดันเรื่องนี้ให้เนี่ยก็คือคนที่กปปส.หรือพันธมิตรนะคะที่ ล้วนแต่มีการกระทำ ที่มันเป็นการบล็อกการเลือกตั้งบ้าง <laughs> ที่มันเป็นการอย่างปิดสนามบินปิดคูหาเลือกตั้งเหล่านี้คุณธนากรบอกว่าอ๋อ ถ้านิรโทษคดีเหล่านี้คือถูกต้อง แต่นิรโทษคดี112ซึ่งมันก็เป็นการแสดงออกทางความคิดในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย ไม่ถูกต้อง มันวัดกันยังไงว่าอะไรคือร้ายแรงกว่าอันไหน การปิดหน่วยเลือกตั้งนี่คือทำลายระบอบการปกครองเลยนะ อันนี้ไม่ร้ายแรงใช่ไหม
<chuckles>
แต่คดีหมิ่นที่แบบยังไม่รู้เลยยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าพูดอะไรไปบ้างเนี่ย
อืมอันนั้นร้ายแรง
นี่คือตีความแล้วว่าร้ายแรงถึงขั้นที่จะต้องไม่รวมดังนั้นมันจะอธิบายยังไงว่าพรบของฉันเนี่ยตั้งชื่อว่าสร้างสังคมสันติสุขเนี่ย
อืม
อธิบายยังไงว่าคุณชั่งน้ำหนักเรื่องนี้ยังไง
อืมอืม
น่าสนใจว่าพุธพฤหัสนี้จะคุยกันยังไง
ใช่
ค่ะ